มีการงัดข้อกันด้วยนะครับ เป็นกีฬาชนิด กีฬาพื้นบ้าน ชนิดนี้เขาเรียกว่างัดข้อกันนะครับ อยู่หน้าร้านพอดีเลยครับ หนึ่ง <laughs> อ่าเตรียมตัวหนึ่งสอง
จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ สามสองหนึ่ง ไป เฮ้ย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  เฮ้ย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  สั่นหัวแล้ว ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม่ลงนะครับเสื้อดำชนะหน้าตาเฉยเลยครับ ไอ้ยานายแน่มากเลยครับ ลอยต่างหากนะคนมาดูคนที่สองนะครับ หนุ่มแว่นนะครับ เอาครับ เตรียมตัว โอ้โหตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาคนชนะกันนะครับ หน้าตาผู้ชนะของเราครับ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย หัวสั่นหัวคลอนครับอย่าตดแตกนะครับ โอ้โหป้าโถ หน้าตาเฉยเลยครับเอ้ยเออเก่งมากเลยครับ ชนะแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยครับ โอ้โหไปแล้วครับ คนชนะของเราสุดยอดจริงๆไปหน้าตาเฉยแล้วครับ <laughs> อ้าวประชาชนเราอยากลองนะครับ <laughs> เอาครับ เป็นสังเวียนที่ ใครอยากลองก็ได้ใช่ไหมครับครับ สาม อ่านับไปพร้อมๆกันครับ มีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้สู้พี่ใหญ่ไม่ได้นะครับ วัยรุ่นสู้พี่ใหญ่ไม่ได้ครับอันนี้ครับ จะมีใครอยากประลองอีกหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้โห <laughs> เอ่อไว้ให้ เขามาให้ พี่ๆคนไหนอยากประลองครับมาแล้วครับ อ่าอ่ามีใครอยากประลองอีกครับ เป็นกีฬา เอ่อแบบ ทดสอบพลังครับมาครับมาครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวครับ <laughs> อ่า เตรียมตัวครับเตรียมตัวครับอันนี้หุ่นไม่ค่อยสูสีกันนะครับ อ๋อเอาให้มันครับ อันนี้เสื้อแดงจะตัวตัวโตกว่านะครับ เฮ้ยโอ้หลุดครับ หลุดนะครับเอาไหมครับเอาไหมครับยังไม่รู้ว่าใครชนะครับ ทีนี้ต้องใช้เชือกมัดมือนะครับ มือมันลื่นนะครับ อ่ามือมันลื่นนะครับสงสัยตื่นเต้นนะครับ
อ๋ออันนี้คือถามถ่ายรูป
ถ่ายคลิปค่ะ
อ่าถ่ายรูป
อ่าสนุกสนานจังเลยครับ เป็นสีสัน อ่าให้สำหรับ ผู้คนที่เดินผ่านลงมา ไหว้องค์พระนเรศวรนะครับวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาดหนองบัวลำภูนะครับ เอาละครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เรามาดูคู่นี้กันก่อนครับ เตรียมตัวครับ เฮ้ย ไอ้ เอาเฮ้ยเอายา เอ่อน้ำหนักเยอะได้เปรียบนะครับตัวโตกว่าได้เปรียบนะครับชนะไปเลยนะครับเราจะไปดูบรรยากาศรอบงานกันนะครับเพื่อน ลุ้นกันโอ้โหก็เป็นสีสันของงานนะคะ นี่นะคะองค์พระนเรศวรมหาราชนะคะสาธุสาธุ น้องๆเขาก็มางัดข้อกันอยู่หน้าองค์พระนเรศวรเลยนะคะซึ่งอยู่หน้าร้านของแม่น้องบิ๊กเลยนะคะ เราจะเดินกลับร้านกันนะคะ <laughs> เราจะเดินกลับร้านกันนึกว่าพ่อใหญ่โดนลุมแล้วนะคะ คนกำลังหลั่งไหลลงมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะคะ
ฝากให้แต่ว่าให้ไหนได้ ไม่ตัวได้พี่น้องเพราะว่า ผู้กำกับผู้ว่าของ มันลง รถจักรยานยนต์ รถจักรยานไฟฟ้า